เอางองแงเนี่ยเดี๋ยวจะเอาทิ้งเหมือนขยะเลยเนี่ยเทลงไปแม่แม่ทิ้งน้องแม่เอาขยะ
แม่ แม่เอาน้องทำไม แม่ทิ้งน้องเราไม่ได้นะน้องน่ารักขนาดเนี้ย
เดี๋ยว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 แม่เอาขยะมาทิ้งเห็นไหมแม่ไม่ได้เอาน้องมาทิ้งอะไรกันเนี่ย
โอ้โห อ๋อหนูนึกว่าแม่เอาน้องทิ้งแม่จะเอาน้องทิ้งไม่ได้เลย
แม่แค่บ่นน้องเฉยๆแม่จะเอาน้องทิ้งได้ยังไง
จริง นึกว่าแม่จะเอาน้องทิ้งไปแล้วโอ้ย แล้วแม่มันต้องมาใกล้ขยะแล้วแม่จะทิ้งขยะแม่บอกหนูหนูทิ้งให้
ป้าแม่ไปเดินห้างกันดีกว่าป้าป้า
แต่แม่มันเอาน้องทิ้งอีกอะหนูซ่อนขยะกัน แม่มา
เย้ แม่มาแล้ว เย้ไปไปไปขึ้นรถกั
เย
น้ ไปเดี๋ยวน้องธันวาลงมานั่งข้างล่างนะให้พี่เกลนั่งซ้อนท้ายลูก
ว้า น้องทาน
น้องทานพี่เกียวจะขึ้นด้วยน้องทานลงไปนั่งข้างล่าง
ไปเร็วไป
เอ้ย
มามาเลย
อ้าวแล้วพี่แม่ขึ้นไงอ่ะ
ไม่เป็นไรแม่หนูเอามอเตอร์อีไซมา
ขึ้นไป โอเค
แล้วหนูไปเอามอเตอร์อีไซก่อนนะ
โอเคเจอกันที่บ้าน
เย้ พี่ไม้ขอกินน้ำหน่อย
อะไรไม่ได้นี่ของธันวา
ขอกินของมาก็ได้
ไม่ได้ไม่ไม่ไปซื้อเอง
อ้าวน้องใหม่ทำไมไม่ให้น้องกินบ้างอะ
ก็น้องไม่ไปซื้อเองอ่ะแม่หนูซื้อมาให้แค่ธันวา
ก็แบ่งให้น้องกินบ้างสิแล้วเงินที่แม่ให้ไปไหนหมด
หมดแล้วนี่หนูเอาไปซื้อหมากฝรั่ง
อ้าว
ก็หนูอยากกินหมากฝรั่งอ่ะ
เป็นพี่น้องกันก็ต้องแบ่งกันกินสิลูก
ไม่เอาแม่หนูจะกินแค่นี้
พี่ไม้ขอกินนิดนะ
อืม ไปน้องเกลไปที่รถกับแม่เดี๋ยวแม่พาไปเซเว่น
เย้
น้องมาเขาไปเซเว่นแล้ว
ไม่ไม่ไม่แบ่งปัน
ก็ไม่แบ่งด้วยกันเนาะ
อาลี
หิวนมหรือยังหิวนมหรือยัง
อาลี
อุ้ยตัวเองดูดิน้องคนนั้นน่ะยังเรียนอยู่เลยมีลูกแล้วว่ะ
ป้าลุงมีปัญหาอะไรป่ะน้องหนูค่ะ
อ่าอ่าน้องอ๋อน้อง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 ไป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 
เอายังยังไม่ไปอีกยังไม่ไปอีกเอ้า
พี่ไม้ เอ้ยไปกวนเขาทำไม
ข้าหาลูกพี่อ่ะ เอ๊ะ แต่หน้าเธอนี่คุ้นๆนะ คงไม่ใช่หรอกมั้ง
เออ ไม่เป็นไรไปเดินต่อ
ติ๊ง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  เว้ยแม่แล้ว
เย้ แม่ไปด้วย
ไปด้วย โอ้จะไปได้ยังไงรถมันเต็มเห็นไหมทั้งข้างหน้าข้างหลังเนี่ย
ก็เกลยืนข้างหน้าหนูนั่งกับวาก็ได้
ไม่ได้เดี๋ยวรถจะพังไปเองเลยเดินไปเลย
เอ้า เอ้าอะไรของแม่เนี่ย
เธอไม่มีเยื่อใย
แม่ หนูเอาที่นั่งน้องมาให้นี่
โอ้ยทำไมเก่งจังเลยลูกรู้ใจแม่ด้วยขอบคุณนะที่หนูเป็นพี่ที่ดีของน้องหนูรักน้องไหมลูก
นี่ โอเค รักมากเลย
โอเคแม่ก็รักหนูนะแม่ก็รักหนูนะ